อันนี้จะเป็นสวน สวนสาธารณะนะคะ สวนราชินีนะ มันจะไม่ใหญ่นะคะ เล็กนิดนึงก็มีเครื่องออกกำลังกายนิดหน่อย ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ มีคนมาออกกำลังกายบ้าง แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ สำหรับคน อยากหาที่ออกกำลังกายก็พอได้นะคะ นิดนึง แต่ไม่ใหญ่นะคะ ก็จะมี ริม หาดให้ดูแต่ว่าตอนนี้ หาดอาจจะลงไม่ได้นะคะยังเช้าอยู่แล้วก็คลื่นแรงมาก นี่ค่ะคลื่น คลื่นแรงมาก หัวหินนะคะ สวนราชินีนะคะ